จังหวะนี้ให้มาที่เอ็มบัปเป้ลองแทงดูโอ้โหหลุดเลยเอโต้ลูกนี้ขวาคมคม มาอีกจังหวะหนึ่งแทงมาที่เอโต้อีกหนึ่งครั้งนิ่มนิ่ม มาอีกจังหวะหนึ่งแทงมาที่เอ็มบัปเป้หักเข้าในแล้วสับดูโอ้โห มาอีกจังหวะหนึ่งแทงมาแทงต่อโอ้โหเอโต้อีกแล้วครับให้เพื่อนแล้วก็นิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกมเติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายสนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนจัดแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง เป็นสไตล์ Quick Counter นะก็เป็นแผน standard นะทุกคนนะก็ถ้าใครไม่รู้ก็กดเข้ามาที่ Change Formation แบบนี้แล้วก็จะเป็นแผนนี้เลยนะทุกคนนะ สี่ สาม หนึ่ง สอง ก็จะประมาณนี้เลยนะแผนนี้ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปการจัดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการจัดได้กันเลยก็มาดูที่ จี เค กันก่อน จี เค ผมก็ใช้เป็น Defensive Goalkeeper หรือทุกคนจะใช้เป็นอะไรก็ได้ขอแค่เหนียวๆเหมือนเดิมนะผู้รักษาประตู ต่อมาก็เป็นเซนเตอร์ทั้งสองตัว ก็ใช้เป็น The Destroyer ทั้งสองเลยนะแต่ถ้าใครจะใช้เป็น Build Up ทั้งสองก็ได้หรือว่าจะเป็น Build Up หนึ่ง The Destroyer หนึ่ง ก็ได้นะแต่ผมจะใช้เป็น The Destroyer สองตัวนะเอาไว้ชนเอาไว้ตันโดยเฉพาะเลยพอต่อมาก็เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาบ้าง แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมก็จะใช้เป็น Attacking Fullback ทั้งสองข้าง ต่อมาก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ใช้เป็น Anchorman ตัวหนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ก็ใช้เป็น Box to Box สองตัวก็ได้หรือว่าจะเอา Box to Box คู่กับ The Destroyer ที่มีเกมรับที่ดีๆตัวหนึ่งก็ได้แต่แนะนำให้เป็น Box to Box สองตัวก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันจะได้บุกมันนะ ก็ต่อมาก็เป็น เอ็ม เอฟ ผมก็ใช้เป็น Deep Lying Forward หรือทุกคนก็ ใช้เป็น Playmaker ก็ได้นะผมแนะนำให้เป็น Playmaker นะแต่ผมชอบเมสซี่เฉยๆนะผมก็เลยเอามายืน เอ็ม เอฟ นะ โอ้ต่อมาก็เป็น ซี เอฟ ซี เอฟ ก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้งสองตัวเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ เลยนะวิธีการจัดแผนนี้นะก็ง่ายๆนะไม่ต้องเข้าใจอะไรมากมายนะก็ขอแค่สามตัวนี้นะทุกคน ซี เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอฟ ให้มีการต่อบอลที่ดีก็ขึ้นเกมรุกแผนนี้ได้มันๆแล้วนะก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าแผนนี้จัดมาแล้วจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับมาค้นหาเจอแล้ว ก็ ฟิตหรือเปล่าทีมเราก็ฟิตอยู่นะก็มาดูทีมเขาบ้างอือหื มาเต็มเลยว่ะทุกคนแผนเดียวกันด้วยนะแต่ว่าของเขาน่าจะไม่ใช่ standard เหมือนของเรานะแต่ของเราเป็น standard นะก็มาดูกันเลยว่าจัดของ
Condiciones climáticas
เขากับจัด standard ของเรามันจะโหดสักแค่ไหน
son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han cargado el estadio.
ก็ไปดูกันเลยครับมาเริ่มเกมแล้วอยู่ที่เวียร่าให้ออกมาที่
Hay un ambiente sencillamente espectacular.
ก็โดนดักไว้ได้โรดี้ให้เพื่อนมา
Todos en sus casas y nosotros aquí
โอ้โหทำไง เอ็มบัปเป้ โอ้โห
en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol.
แทงลูกนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ ก็โขกไว้ ก็เบิ้ลมาให้เพื่อนหนึ่ง อืมช้าว่ะเอ็มบัปเป้แต่ยังได้อยู่เข้าในมาเอ็มบัปเป้ดึงหนึ่งทีแล้วก็สับลองดู
Este es un gran anfiteatro, digno de los mejores partidos. Pónganse cómodos, amigos.
เกือบ ได้อ่ะทุกคนลูกนี้
El partido ya se está jugando.
เกือบไปนะ แบบหลอกไปหนึ่งทีนะตบเข้าซ้ายแล้วก็หัก
Tailandia contra el Manchester United.
เข้าขวามายิงนะลูกเก่งเลยนะแบบนี้นะ มา
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
ดูกันต่อเมสซี่เปิดย้อยๆไป โค้งโค้ง
Llega justo para rechazar.
ยังได้อยู่ โขกไปโอ้เบาจัง ทำไงว่าจะกระชากแต่ไม่ผ่านคาร์ลอสนะออกมา ที่กลางก็
No, muy flojo el pase.
โดนดักไว้เข้ามาหนึ่ง
Makelele.
สอง สาม
Linda pelota, qué bien lo vio.
ไม่ถึงว่ะโอ้โห ไม่ได้ด้วยว่ะโอ้โห
Qué lástima. Si pasaba era buena, ¿eh?
น่าจะจับบอลแล้ว พลิกยิงนะน่าจะหายนะถ้าจับยิงนะโอ้โหโอ้โห
Parece que se apuró. Con una pausa. Intenta de volea.
อะไรวะเนี่ยทุกคน
Se fue muy arriba del arco.
ก็จะกดมงเคลียร์ก่อน นะแต่มัน
Este equipo se siente muy cómodo jugando de contraataque y acá quedó demostrado.
พักอกแล้วก็ยิงเลยนะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไร กด หนึ่งขีดเกมลุก มามันจะดูดันขึ้นหรือเปล่านะทุกคนนะถ้ากดหนึ่งขีดเกมลุกแล้วนะ มาดูกันต่อไปแคมให้เข้า
Beckham.
มาก็โดนดักไปที่เมสซี่ให้มาแล้วก็ลองแทง
Lee bien y corta el pase. Analizó el pase y se interpuso bien.
ดูโอ้โหหลุดเลยลูกนี้หักเข้าขวาแล้วปั่นนิ่มนิ่ม
Está habilitado esto. Gol, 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 gol.
โอ้โห ซามูเอลเอโต้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะสอนคลิป
Gol.
มีคลิปยิงให้ทุกคนดูนะว่าแบบควรยิงยังไงถึงจะเข้าได้ง่ายๆแบบเมื่อกี้นะทุกคนนะแบบไม่ต้อง
Del Manchester United.
แรงนะ
Recuperó la pelota y salieron con velocidad y decisión.
เดี๋ยวผมจะ มาสอนในคลิปหน้านะทุกคนนะ แต่ มาดูคลิปนี้
Así es como se hace un contraataque perfecto.
กันไปก่อนเลยแทงมาอีกหนึ่งทีอืมโดนดักว่ะทุกคน
Se reanuda el encuentro.
มาเข้ามาเอ็มเป้หนึ่ง สองสาม
Estamos uno a cero.
แทง ไหมแทง
¿Quién otro podía hacer el gol?
มาก็โดนดักไว้ได้
Es el hombre que marca la diferencia.
ทำไงแทงมาอีกหนึ่งที
Pasó muy bien de Paz.
ก็ก็อื อก็ยังเซฟไว้ได้นะ
Impresionante el uno. ¡Qué pedazo de arquero!
เกือบหายนะเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเขายิง
Mbappé no lo puede creer.
ถ้าเขายิงเป็นนิดนึงนะหายเลยนะเมื่อกี้นะ
El remate fue soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
เขา เน้นกดแรงเกินไปนะทุกคน มันก็เลยไม่เข้านะเมื่อกี้ มาดูกันต่อทำไงส่งหรือเปล่าดัก
Roberto Carlos decide jugar en corto.
แล้วดักแล้ว โอ้โหดักไม่โดนว่ะทุกคนอืม
Otra posibilidad desde el córner.
เกือบโดนลงโทษนะเมื่อกี้นะ โอ้โห อุตส่าห์วิ่งมาดักแต่มันดักไม่โดน
Allí se va preparando para su segundo córner.
นะจูดเบลลิงแฮมเมื่อกี้นะเอามาอีก
El rival sigue con uno.
ทีหนึ่ง มาส่งมาโอ้
Quiere sorprender con el córner corto.
โหเราดักเขาก็ยังส่งเฉยเลยนะทุกคน
Desmarque, atención.
มาแล้วอืมไม่ผ่านว่ะ แบ็คเขาหนามากนะเข้ามาที่แบ็คแฮมทำไงแบ็คแฮมหนึ่งให้
Beckham. Mateus.
มาโอ้โห
Cuidado que puede terminar en gol.
ทำไงอืมล้ำหน้าก่อนนะ
En línea levanta la bandera.
ไม่ล้ำเนี่ยอาจจะโดนได้นะเมื่อกี้นะทุกคนโอ้โหล้ำสามตัวเลยเมื่อกี้
Posición adelantada.
แต่ไม่เป็นไร ดูกันต่อ ปีเตอร์เช็คทำไงก็ เปิดจะย่อยออกมา โขกไว้โขกอีกทีอือหือก็เสร็จเขาอีกแล้วทุกคนโอ้โหเรายังขึ้นไม่ได้เลยนะแต่ไม่เป็นไรเข้ามาหนึ่ง สองแล้วก็แทงอีกโอ้โหไม่วิ่งว่ะ
Con la pelota. Sí, excelente anticipo.
ทำไงเขาสวนกลับก็ยังดัก ได้อยู่
Intuyó el envío y se la jugó.
อากิเลเล่เข้า กลางมาหนึ่ง
Qué bien habían armado el contragolpe.
หาเพื่อนก่อนอือหือ
Qué bien.
กดให้ไม่ทันนะเมื่อกี้ทุกคน
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
โอ้ก็ยังดักได้อยู่นะ เข้ามามากิเลเล่มากิเลเล่อือหือไม่ถึงว่ะ อะไรเนี่ยเล่นไม่นิ่งเลยวันนี้แต่เอาใหม่นะ ใจเย็นก่อนหนึ่ง สอง แล้วก็สามสี่โอ้โหหลุด เอ็มบัปเป้ ส่งช้ามากนะเมื่อกี้นะผมกดไปแล้วนะมันส่งช้าเกินไปนะแต่ยังได้อยู่หนึ่งสองอีกหนึ่งทีแล้วนิ่มนิ่มโอ้โห เอโต้อีกแล้วนะทุกคนนะลุ้นแฮตทริกนะ โอ้ สองประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนนะก็เป็นแผนคล้ายๆกันนะแต่จัดไม่รู้ว่าเขาจัดแบบไหนนะเอาแต่จังหวะนี้เอาโอ้โหทุกคน ขุกขิกไปมาทำไงโอ้โหเขาไปได้เฉยเลยลูกนี้นิ่มนิ่ม โอ้โห พลาดเลยลูกนี้ทุกคน ไม่รู้มันขุกขิกอะไรยังไงนะแต่มันมาได้เฉยเลยเมื่อกี้ มาไม่เป็นไรดูกันต่อลองเล่นลูกสูตรดูแล้วก็แทงอีกหนึ่งทีโอ้โหหลุดอีกแล้วลูกนี้ก็ส่งให้เพื่อนก็นิ่มนิ่ม โอ้โห เจอลูกสูตรเข้าไปนะใช้ประจำนะลูกนี้นะถ้าใครดักไม่เป็นก็อาจจะหายแบบเมื่อกี้ได้นะทุกคน มาดูกันต่อสามประตูต่อหนึ่งนะ ก็จะ โดนผมอีกหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะมาหนึ่งสองโอ้โหหลุดเลยลูกนี้เอโต้โล่งๆเลยไม่ต้องลุ้นเลยหันหน้ายิงเลยลูกนี้โอ้โห สบายสบายนะแฮตทริกเรียบร้อยนะทุกคน สี่ประตูต่อหนึ่งไปแล้วนะโอ้โห ห่างแล้วนะสกอร์ห่างแล้วแต่ยังครึ่งแรกอยู่นะทุกคนนะประมาณดูเองเป้ทำไงลูมินิเก้ลุมลุมเมนิเก้อืมโดนดักก็ชิปออกมา
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
สวนกลับ เร็วแล้วไม่สี่หนึ่ง
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha y ya todos.
จีก่อนอืมจีไม่ผ่านก็หมดเวลาไปนะครึ่งแรกนะ สี่ประตูต่อหนึ่งนะเขาก็ไม่ยอมแพ้นะทุกคน
La ventaja ya es considerable.
มา เราจะเปลี่ยนใคร ดี
El único peligro es que se confíen demasiado.
เปลี่ยนกองหน้าดีหรือ เปล่าทุกคนเปลี่ยน
Tienen que seguir jugando igual
กองหน้าดีกว่านะ
y con la misma, misma intensidad.
สัก สองตัว เพราะว่ามันได้แฮตทริกแล้วก็เปลี่ยนเล่นดีกว่าแล้วก็เปลี่ยน box to box ตัวหนึ่งด้วยนะ ก็
Qué pasa.
เหลือเดเดทเยอร์ไว้ตัวหนึ่งนะที่ ซี เอ็ม เอฟ นะก็ไว้แบบรับดีๆสักตัว ประมาณประมาณนี้ขึ้นมาแล้วก็ลูกสูตรอีกหนึ่งทีไปแล้วลูกนี้ไมเคิลโอเว่น โอ้โห ห้าประตูต่อหนึ่งแล้วนะทุกคนนะโอแผนนี้มันใช้ลูกสูตรได้ดีมากนะทุกคน มันไม่เหมือนแบบแผนอื่นนะ มันดูวิ่งวิ่งดี ไม่รู้เป็นอะไร มา แต่ดูกันต่อเขาจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าเขาตีไปแล้วหนึ่งลูกนะ แต่จังหวะนี้ หนึ่งประตูต่อห้านะ
Se metió dentro del área con una gran corrida y después fue puro olfato de gol.
ก็น่า จะไม่มีอะไรผิด พลาดแล้วนะทุกคนนะ น่าจะแบบ
Gran jugada y mejor definición.
ไม่กล้าตีเสมอผมหรอก ถ้าเยอะขนาดนี้ตีเสมอได้ก็โอ้โห สุดๆแล้วแหละทุกคน มาดูกันต่อลูมินิเก้เอมบัปเป้หนึ่งสองให้มาเอ็มบัป เป้อีกหนึ่งครั้ง
Entró con el pie derecho.
อืม โดนชนไว้ก็
Apenas tocó la pelota, ya estaba festejando su gol.
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
Increíble.
เฮ้ยเป็นหน้าประตูหวาดเสียวนะเว้ย เข้ามามาเกเรเล่ม้วนก่อนแล้วให้มาหนึ่ง สองลองแทงดูโอ้โหหลุดเลยลูกนี้ชิปไปอืมติดว่ะทุกคน ช้าเกินไปนะเมื่อกี้นะ ถ้าแทงไปตั้งแต่จังหวะแรกก็น่าจะหายแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เปิดเข้าไปยัดเข้าไปลูกนี้ก็เชียร์ออกมา ก็ยังได้อยู่ อืมเขาดักได้ว่ะ เปิดสวนออกมาแล้วทำไงเป้โดนชนไว้ ก็ยังได้ อยู่
Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada.
ให้มา ม้วนก่อนม้วนก่อนเล่นม้วนก่อนใจเย็นๆไม่ต้องเปิดหรอกม้วนมาก่อน ให้เขาแบบงงเลยแหละทุกคนมาไล่มาสิเพื่อนไล่มาก็พาม้วนเมสซี่ม้วนมาอีกหนึ่งทีแล้วก็โยกมาไม่ถึงว่ะ เปิดออกมาโขกไปได้อีกคืนมาอีกโอ้โหยกมาที่ลิโอเนลเมสซี่แล้วจิ้มลองดูยังเซฟได้อยู่นะโอ้โห เกือบมีเม็ดที่หกนะทุกคนนะเขาจะสวนกลับเร็วแล้วก็ยัง สกัดไว้ได้อยู่มากิเลเล่ เข้ามาอีก
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
ติดว่ะลูกนี้
Un contragolpe elaborado
เอา ยังได้อยู่โอ้โห
a la perfección y concluido de la peor
อยากได้เฉยเลยนะเมื่อกี้
manera.
ทำไงจูดเบลลิงแฮมดุมแบ็คแฮม แบ็คแฮม ยังติดผมก็ได้อีกแล้วนะทุกคนให้มา หนึ่งสองแล้วลองแทงอีกหนึ่งทีมาคาร์เลสฟอ
Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
ร์ดม้วนมาก่อน ใจเย็น
Hizo todo lo contrario.
ใจเย็นม้วนม้วนม้วน ม้วนแล้วให้มาให้มาโอ้โหเวลาดักเฉยว่ะทุกคนโอ้โห
Es un ejemplo perfecto de lo que no
ว่าจะเล่นง่ายๆนะเมื่อกี้นะ
hay que hacer en un contragolpe.
ก็แบบเห็นแล้วนะแต่มือมันไป
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
แล้วเมื่อกี้แต่ยังได้อยู่มาดูกันต่อ
una clara,
หนึ่ง สอง
clara posibilidad de gol.
ไม่ถึงว่ะ สั้นเกินไปนะเอายังดักได้อยู่ขึ้นมา ให้มาอืไม่ถึงเรียวเนวว่ะถึงอยู่ ทำไงม้วนมาสองโอ้โหไม่ผ่านว่ะเยอะเกิน จะหมดเวลาแล้วนะทุกคนนะนาทีที่แปดสิบแล้วนะเขาจะสวนแล้วเอ็มบัปเป้ทำไง โอ้โหไม่ส่งเลยเหรอเพื่อนโอ้โหดักไว้ได้นะ ให้ มามากิเลเล่หนึ่งสองโอ้โหไปแล้ว
Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir,
แล้วก็ สามแล้วก็
pero se equivocó de manera increíble.
สี่ โอ้โห ยาวเกินไปนะ แล้วก็สับขาหลอกหนึ่งที โอ้โห โดนดักไปได้ปะ จะมียิงกันอีกไหมเนี่ย มัวแต่เล่นอยู่เนี่ย ก็ หืม ไปแล้ว เขาแทงดูแล้ว เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ก็โดนชนไว้ โอ้โห แบ็คของเรามันช่างหนาซะเหลือเกิน ก็หมดเวลาไปแล้วนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากจัดตามนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ